สวัสดีครับวันนี้ก็ อยู่ที่ทางขึ้นน้ำตกถ้ำพระนะครับนะผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นเรือเพื่อจะไปเที่ยวที่น้ำตกถ้ำพระกัน วันนี้บรรยากาศครับก็ดีครับผมนะ น่าจะเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนานนะครับวันนี้เนาะ ก็ไปชมนักท่องเที่ยวก็เล่นน้ำกันขบวนนะครับน้ำตกถ้ำพระ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นเรือนะครับผมเรือถ้ำพระ ครับผมนะไปครับขึ้นเรือกัน นี่เราก็จะเดินขึ้นเรือนะครับนะ เพื่อจะได้ขึ้นไปที่น้ำตกถ้ำพระเนาะ อืม เรือไม้ลง ครับ อ่าตอนนี้เราก็มีไอ้ ผู้โดยสารไปด้วยครับเนี่ย เป็นเจ้าหมาน้อยนะครับเนี่ย อ่าน่าจะเป็นเจ้าของเรือนะดูๆนะเนี่ยอยู่ด้านหน้าเราเลย
ใช่ครับเป็นเจ้าของเรือครับ
<laughs> น่าเห็นไหม จะบอกว่าเป็นเจ้าของเรือครับจะพาเราไปขึ้นถ้ำพระกันวันนี้ไป อ่าตอนนี้เราก็จะไปกับเจ้าหมอกนะครับนะ อ่าเห็นบอกว่าถ้าให้ขึ้นไปด้วยเนี่ยจะงอนครับนะเป็นอาทิตย์เลยบางทีเนาะ ก็เลยต้องปล่อยให้เจ้าหมอกนะครับนำหน้าเราไปพาเราไป นะครับผมเดินทางครับ อ่าไปแล้วนะ จะหมอกไปแล้วบ๊ายบาย ทางเดินก็มี นักท่องเที่ยวนะครับผมนะจากใกล้ไกล ครับมาเดินเส้นนี้ครับนะคงจะเยอะนะครับนะอาจจะหลายคนอยู่ ตั้งแต่ น้ำตกนะครับนะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ก็คงจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยอะนะ ดูจากถนนที่เราเดินไปก็พอจะ เห็นถึงความเรียบร้อยสะอาดนะครับของถนน เส้นทางที่จะไปนะครับตกถ้ำพระ ครับเดินมาถึงจุดนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับผม ครับน้ำตกก็อยู่ใกล้ๆนิดเดียว เพราะว่าก็ได้ยินเสียงแล้วครับนะดังมากเลย ครับก็เดินหน้าเราก็เป็นพระลานหินนะครับ พระลานหิน ครับเจอพระลานหินแล้วก็เดินไปเรื่อยนะครับนะตอนนี้ก็เหมือนจะมองเห็นแล้วครับผมนะ ไม่ไกลครับจากนี้ไปมองเห็นแล้ว แล้วก็ก็ได้ยินเสียงน้ำตกครับดังมากเลย ด้านหน้าเรานะครับ มีป้ายนะครับนะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวนะครับผมนะ แล้วก็นุ่งให้เรียบร้อยนะครับก่อนลงเล่นน้ำนะ น้ำเขียดน้ำเขียดนะครับบริเวณน้ำตก ถ้ำพระ จังหวัดบึงกาฬ ก็คงจะมาถึงนะครับท่านผู้ชมมองเห็นไกลๆแล้วครับผม ครับผมนะตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับนะบริเวณถ้ำพระนะครับนะ น้ำตกที่สวยงามครับแล้วก็มี จุดที่จะเล่นหลายๆที่มากเลย ผมมองดูตรงไหนก็พอเล่นได้ครับเนี่ยพอเล่นได้อยู่ ดีอยู่ครับเนี่ย สวยงามครับเนี่ยถ้ำพระ แล้วก็เป็นองค์พระนะครับผมนะ ครับนะครับ ก็มี พระพุทธรูปนะครับผมนะที่หน้าผานะครับผมนะด้านบน พอมองเห็นพอไปถึงได้นะครับพระพุทธรูป ก็เลยเป็นที่มาของไอ้น้ำตกถ้ำพระครับผมนะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวครับนะ ก็กำลังทยอยกลับนะครับผมนะเพราะว่าผมมาช่วงค่ำๆพอดี บ่ายพอแล้วก็เลยมีนักท่องเที่ยวนะครับทยอยกลับกัน เดินกลับกันก็พอสมควรนะครับผม แล้วก็มีกำลังเดินทางกลับเยอะนะครับนะมองมองไปนะครับดูดูจากระยะทางนะครับดูกำลังเดินมาจากหลายจุดหลายที่เลย ผมมองตรงนี้บ้างนะครับนะจะกลับไปแล้ว
โอ้หน้าบ่แห้ง หนึ่งสองสาม มันจออะไรเลยไม่สวยเนาะ โอเคครับ
ก็ขอบคุณนะครับผมนะที่รับชมนะครับติดตามนะครับ ชม น้ำตกครับถ้ำพระครับผมจังหวัดบึงกาฬ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไว้แต่เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ